สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ ฟิลด้านหลังมืดตึบเลยนะคะ คือวันนี้ถ่ายในห้องนอนนะคะพี่พี่จ๋าแล้วก็ อากาศค่อนข้างที่จะ ลมดีมากนะคะ วันนี้จะมานำเสนอเป็นงานมีดหัวไก่ด้ามบ้องนะคะ ตัวนี้จะไม่ได้พับปลายบ้องนะคะ พี่ๆสามารถนำไปต่อบ้องได้นะคะ ไม่ใช่ต่อ ใช่ต่อไม้ พี่สามารถนำไปต่อไม้ฟันกิ่งสูงๆได้นะคะ น้ำหนักค่อนข้างเบาเลย เล่มนี้นะคะจะอยู่ที่850นะคะ แล้วก็เก็บปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะ ความกว้างอยู่ที่2นิ้ว4หุ่นนะคะ ความยาวอยู่ที่11นิ้วนะคะ สันกกอยู่ที่7มิลนะคะ อันนี้เล่มที่1นะคะ เล่มที่1นะคะ มีด้วยกันทั้งหมด3เล่มนะคะทำมาจากเหล็กแหนบทั้งหมดเลยนะคะ ต่อไปค่ะเล่มที่2อันนี้เล่มที่2นะคะ เล่มที่2เล่มที่2นะคะ สเปคก็กว้าง2นิ้ว5หุ่นนะคะ ยาวอยู่ที่11นิ้วนะคะ สันกกอยู่ที่6มิลนะคะ นี่ไม่ได้พับบ้องทุกเล่มเลยนะคะ พี่ๆสามารถนำไปต่อไม้ใช้เป็นมีดยาวๆได้นะคะ ต่อไปค่ะเล่มที่3ราคาเดียวกันทั้งชุดเลยนะคะ ราคา850 บาท เก็บปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะ พี่จ๋ามีรับประกันหลังการขายให้ทุกเล่มนะคะ เล่มนี้ความกว้างอยู่2นิ้ว5หุ่นนะคะ ยาว11ยาว12นิ้ว พี่จ๋าหนูพูดผิดนะคะ ยาว12นิ้วนะคะ ยาว12นิ้วสันอยู่ที่ 7-8 มิลนะคะ เล่มที่3ยาว12นิ้วนะคะ เดี๋ยวขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตวัดใหม่นะคะ เล่มที่2กับเล่มที่1 12นิ้วค่ะ พี่จ๋าขออภัยค่ะ หนูดูสลับหนูดูตัวเลขผิดนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ความยาว12นิ้วนะคะ ทุกเล่มเลยนะจ๊ะ ราคา850 บาทนะคะ ส่วนงานเทสกระดาษเดี๋ยว ต้องขออนุญาต รึบแป๊บหนึ่งนะคะ เป็นกระดาษใบเล็กแบบนี้นะคะ อันนี้คือยังไม่ได้เปิดคมมาแบบ 100% นะคะโหพี่มัน บรรยากาศดีมากลมดีมากนะคะ เมื่อกี้ก็ฝนตกมาแป๊บหนึ่งนะคะ หนูไม่แน่ใจเรื่องว่าเปิดคมมาหรือยังนะคะ อย่างน้อยก็มีคมอยู่นิดนึงนะคะ ตัวนี้เขาหนูเป็นคนแจ้งช่างเองว่าไม่ต้องเปิดคมมาแบบ ให้มันเข้ากระดาษก็ได้เดี๋ยวหนูมีความพยายามอยู่นะคะ เพราะว่ามันจะเข้ามือ <laughs> หนูเป็นคนซุ่มซ่ามค่ะพี่ FC อย่างที่ทราบกันนะคะ ก็ ราคา 850 บาทเหล็กแหนบทั้งชุดเล่มที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ไม่ได้พับปลายบ้อง สามารถนำต่อไม้ได้นะคะ ถ้าพี่ๆต้องการต่อไม้นะคะ จะตกอยู่เล่มละ 1,200 บาทนะคะ ไม้ก็จะยาวอยู่ประมาณศอกหนึ่ง นะคะ ก็ใครที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ 0840872625 Facebook มีดอาจารย์ปู แอดไลน์ค้นหาได้ด้วยเบอร์โทรเลยนะคะ พี่ๆจ๋าวันนี้มาด้วยกันทั้งหมด 3 เล่มสวยๆเลยนะคะ ใช้งานหนักๆได้สบายมากๆเลยนะคะ มีรับประกันหลังการขายให้นะคะ พี่ๆ FC ทุกท่าน วันนี้น้องก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ